สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครู narumon tongrakchan ค่ะในรายวิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อเรื่องงานช่างนะคะ งานช่างก่อนอื่นเรามาทบทวนความสำคัญของงานช่างกันก่อน งานช่างเป็นงานที่ซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องใช้บางอย่างภายในบ้าน เช่นโต๊ะนะคะ ซ่อมโต๊ะต้องซ่อมเก้าอี้ ซ่อมไฟฟ้าภายในบ้าน ปลั๊กไฟ พวกนี้นะคะ แผงวงจรไฟ ซ่อมฝาผนังที่รั่ว ซ่อมรั้วที่ผุพังเป็นต้นนะคะ ค่ะงานช่างประกอบด้วย2ประเภทด้วยกันก็คือ ที่เราจะเรียนก็คือประเภทของงานช่างแล้วก็เครื่องมือของงานช่างนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ยังอยู่ที่ประเภทของงานช่างอยู่นะคะ ประเภทของงานช่างซึ่งคุณครูจะนำมาให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยกันคือ6ช่างนะคะ6ช่างนี้เป็น6ช่างที่เราพบเจอและเห็น ภายในชุมชนของเรานะคะ นักเรียนสามารถเห็นได้ง่ายพบเจอบ่อยนะคะช่างแรกก็คือช่างไฟ ช่างประปาช่างปูนช่างทาสี ช่างไม้ ช่างโลหะนะคะ จริงๆก็จะมีช่างเย็บผ้าแล้วก็ช่างยนต์นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นช่างที่เขาต้องคอยดูแลภายในบ้านของนักเรียน เราไปดูกันนะคะว่าช่างไฟทำอะไรบ้างช่างไฟมีหน้าที่ผลิตประกอบติดตั้งซ่อมแซมบำรุงและก็เดินสายไฟนะคะผลิตอะไร คนที่เรียนช่างไฟมาสามารถ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะมีกรรมวิธีในการผลิตกระแสไฟฟ้าจาก พลังลมพลังน้ำนะคะต่างๆพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งช่างไฟสามารถทำการผลิตได้นะคะ ช่างไฟสามารถประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะติดตั้งปลั๊กไฟสายไฟภายในบ้านนะคะ สามารถซ่อมแซม สายไฟที่เสียหรือว่าผุพังนะคะบำรุงรักษา และสามารถเดินสายไฟซึ่งถ้าเกิดคนที่ทำไม่ได้เป็นช่างอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะดังนั้นนักเรียน ควรจะอยู่ห่างจากสายไฟ ไม่เล่นปลั๊กไฟนะคะถ้าเกิด ไฟเกิดมีปัญหาเสีย ก็ควรจะบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะ ตามช่างมาตรวจสอบดูแลนะคะบำรุงรักษาต่อไป ต่อไปช่างประปา ช่างประปาเป็นคนที่ ติดตั้งระบบท่อน้ำประปา นะคะเขาจะมีการผลิตน้ำประปาด้วยแล้วก็ นำท่อน้ำมาติดตั้งถ้านักเรียนเคยเห็น ที่ข้างถนนใช่ไหมคะเวลาเขาต่อท่อน้ำประปาท่อน้ำจะเป็นท่อใหญ่ๆเลยแล้วก็ฝังไว้ในดินนะคะ เพื่อเป็นท่อส่งน้ำให้กับ ประชาชนใช้งานใช้น้ำกันนะคะ ช่างประปาทำอะไรบ้างช่างประปาก็จะประกอบติดตั้ง ภายในห้องน้ำของเราที่มีท่อน้ำซิงค์นะคะซิงค์คืออ่างล้างจานท่อน้ำภายในบ้านนะคะและก็มีการซ่อมแซมบำรุงรักษาเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าท่อน้ำแตกหรือท่อน้ำรั่วนะคะเราจำเป็นต้องเรียกช่างประปาแต่ที่คุณครูรู้ส่วนใหญ่ผู้ปกครองของเราคุณพ่อของเราส่วนใหญ่ท่านก็จะทำได้แต่ช่างประปาจริงๆเขาจะ รู้เรื่องน้ำ และท่อน้ำที่เป็นของประปาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า สมมุติว่าถ้านักเรียนเจอท่อน้ำประปาแตก อย่างนี้นะคะต้องเรียกช่างประปาหรือหน่วยการประปานะคะบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วโทรตามช่างเรียกช่างนะคะต่อมาเป็นช่างปูนช่างปูนเป็นช่างที่ทำการก่อสร้างบ้าน ก่อสร้างสถานที่ต่างๆเช่นวัดโรงเรียนอนามัยโรงพยาบาลนะคะที่ทำด้วยปูน ก็จะใช้ช่างปูนเป็นผู้ ทำนะคะ นอกจากก่อสร้างแล้วยังมีการซ่อมแซมถ้าเกิดส่วนตรงไหนที่มันแตกหักหรือสึกหรอไปก็ต้องเรียกช่างปูนเป็นผู้มาซ่อมแซมนะคะสาเหตุต้องเรียกช่างมาเพราะว่า คนที่เป็นช่างเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับการทำงานของเขาเป็นอย่างดีนะคะ เขารู้วิธีการแก้ปัญหาเขารู้วิธีการทำอย่างไรให้ปูน ส่วนผสมของปูน แล้วก็ สามารถก่อสร้างได้ตรงตามมาตรฐานนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะสร้างบ้านเราก็ต้องติดต่อช่างปูนนะคะ ต่อไปเป็นช่างทาสี ช่างทาสีเป็นผู้ที่ ทาสีภายในบ้านเรือนตัวอาคาร ตกแต่งสถานที่ต่างๆเช่นโรงเรียนต้องการทาสีรั้วหรือทาสีอาคารเรียน ดังนั้นก็ต้องจ้าง ช่างทาสีนะคะต้องเรียกช่างทาสีมาเป็นผู้ทาเพราะช่างทาสีก็ จะทาสีได้ สวยกว่าเรานะคะกว่าถ้าเกิดเราทาเองการผสมสีก็ไม่เหมือนกันแต่ละครั้ง ช่างทาสีจะทาได้ละเอียดเพราะความชำนาญของเขานะคะ สำหรับช่างทาสีนอกจากทาอาคารแล้วยังทาไม้ทาอุปกรณ์ต่างๆให้สวยงามอยู่เสมอนะคะ การที่เราทาสีมันจะเพิ่มความสวยงามและก็เพิ่มความคงทนของวัสดุอุปกรณ์นั้นๆด้วยนะคะ ต่อมาช่างไม้ ช่างไม้เป็นผู้ผลิต โต๊ะเก้าอี้นะคะ ตู้เครื่องแป้งอะไรพวกนี้เกี่ยวกับงานไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ช่างไม้จะเป็นผู้ผลิต แล้วบ้านเรือนของนักเรียนบางคนอาจจะทำหลังคาโครงหลังคาด้วยไม้ นั่นก็คือช่างไม้กับช่างก่อสร้างช่างปูน ร่วมกันทำงานร่วมกันก่อสร้างบ้านนะคะ ช่างไม้นอกจาก ทำการผลิตการประกอบแล้วยังมีการบำรุงรักษา เช่นโต๊ะเก้าอี้ของเราที่โรงเรียน เมื่อไหร่ที่ขามันโยกนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องหาช่างไม้มา ซ่อมแซมบำรุงรักษาให้ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปช่างที่ 6 เป็นช่างโลหะ ช่างโลหะก็คือช่างที่ เชื่อมเหล็กนะคะ โลหะคือเหล็ก ช่างที่เชื่อมเหล็กต่อเหล็ก นะคะ ให้ติดกันและสามารถใช้เป็นวัสดุหรืออุปกรณ์ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรา ถ้านักเรียน โรงเรียนเปิดใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นรั้วโรงเรียนของโรงเรียนเรา รั้วตรงนั้นก็ทำด้วยเหล็กเหมือนกัน ช่างโลหะเป็นผู้เชื่อมแล้วก็ทำรั้วให้สวยงามนะคะ ที่วางรองเท้าหน้าห้องเรียน อันนั้นก็ได้ ให้ช่างโลหะนะคะ เป็นผู้เชื่อมให้ ดังนั้น โครงหลังคาที่หน้าระเบียงของโรงเรียนตอนนี้นะคะ ของชั้นป.1 ท่านผู้อำนวยการก็ให้ช่างมาทำเป็นโครงหลังคา มีหลังคายื่นออกไป ส่วนที่เป็นโครงหลังคาตรงนั้นก็ใช้เหล็กนะคะ ก็ต้อง จ้างช่างโลหะมาเพื่อ ประกอบติดตั้งนะคะ ให้กับโรงเรียน ดังนั้นโลหะที่นำมาใช้ อาจจะเป็นรั้ว อาจจะเป็นที่วางรองเท้า โครงหลังคาต่างๆ จำเป็นต้องใช้ช่างโลหะในการผลิตติดตั้งและประกอบนะคะ เพื่อความแข็งแรงและทนทาน เราก็เรียนรู้ช่างเรื่องงานช่างไปแล้ว6ช่างนะคะคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียน6ช่าง สรุปได้ว่าประเภทของงานช่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียน ได้รู้นะคะก็คือ 1 ช่างไฟ 2 ช่างประปา 3 ช่างปูน 4 ช่างทาสี 5 ช่างไม้ 6 ช่างโลหะซึ่งช่างทั้ง6นี้มีความสำคัญและมีความจำเป็นที่ ใช้ในการก่อสร้างบ้านของนักเรียน นะคะพอนักเรียนดูว่าภายในบ้านของนักเรียนก็มีไฟฟ้ามีระบบท่อน้ำประปา ฝาผนังบ้านนักเรียนเป็นปูนใช่ไหมคะต้องใช้ช่างปูนภายในบ้านของนักเรียนทาสีต้องใช้ช่างสี โครงหลังคานักเรียนเป็นไม้ก็ต้องใช้ช่างไม้ใช่ไหมคะส่วนช่างโลหะก็ บางบ้านก็มีรั้วบ้านบ้างมี เหล็กดัดหน้าต่างพวกนี้นะคะเป็นโลหะ ดังนั้นช่างทั้ง6ช่างนี้มีความจำเป็นกับเรานะคะแล้วใกล้ตัวเราด้วย สำหรับงานในวันนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนดูคลิปแล้วทำใบงานเรื่องงานช่างเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะเสร็จแล้วเขียนชื่อส่งมาให้คุณครูงานช่างใบนี้นะคะนักเรียนนำคำมาเติมลงข้างล่างใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะแล้วระบายสีให้สวยงาม สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ การสอนรายวิชาการงานอาชีพเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียน